วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวหาโบรกเกอร์หุ้นต่างประเทศที่ดีที่สุด ซึ่งก็จะมาเปรียบเทียบจากทั้งหมด สาม เจ้าด้วยกัน ซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้อยู่จริง ก็จะมาสรุปให้ฟังจากประสบการณ์ตรงเลยว่าตัวไหนเนี่ยมีข้อดีหรือว่าข้อเสียยังไง ไปจนถึงว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนกันแน่ ตัวไหนมันเหมาะกับใครเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังครับผม เย้ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราจะลงทุนต่างประเทศวิธีที่ง่ายที่สุดก็คืออาจจะไปซื้อกองทุนในไทยที่มันอาจจะเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนหุ้นต่างประเทศอีกทีนึงหรืออาจจะเอาเงินเราไปซื้อกองทุนต่างประเทศอีกต่อหนึ่งเนี่ยพวกนี้มันจะเรียกว่า Foreign Investment Fund ตัวย่อ เอฟ ไอ เอฟ อะนะซึ่งไอ้ตัวกองทุนพวกนี้เนี่ยมันสะดวกก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียที่ไม่สามารถมาทดแทนการซื้อหุ้นแบบรายตัวได้อยู่นะอ่ะก็จะสรุปมาให้สองข้อแล้วกันอย่างที่หนึ่งเนี่ยการซื้อหุ้นต่างประเทศได้โดยตรงมันสามารถทำให้เราโฟกัสการลงทุนไปที่หุ้นแบบรายตัวได้อ่ะสมมุติถ้าเราอยากจะลงทุนหุ้น Apple ใช่ไหมบริษัท Apple ที่มันขาย iPhone อ่ะถ้าเกิดเราไปซื้อผ่านกองทุนหุ้นอเมริกาที่มันเปิดขายอยู่ในไทยมันจะเอาเงินเราไปลงทุนในหุ้นอเมริกาอาจจะห้าสิบตัวหรือว่าร้อยตัวเลยแต่ถ้าเกิดเราอยากได้หุ้นแค่ตัวเดียวอยากขอแค่ Apple เนี่ยการไปเปิดพอร์ตหุ้นรายตัวเพื่อซื้อ Apple แค่ตัวเดียวก็จะ work กว่าถึงก็ออกใช่ไหมมันจะช่วยให้เราสามารถโฟกัสการลงทุนได้อย่างที่สองเนี่ยก็คือเราสามารถใช้พอร์ตหุ้นต่างประเทศตัวนี้แหละซื้อ อี ที เอฟ ต่างประเทศได้โดยตรงเพราะหลายๆครั้งไอ้พวก feeder fund ในไทยเนี่ยอย่างเช่นถ้ามันเป็นกองทุนหุ้นอเมริกามันก็อาจจะเอาเงินเราเนี่ยไปซื้อ อี ที เอฟ หุ้นอเมริกาอีกทีนึงดังนั้นการที่เราซื้อ อี ที เอฟ ได้โดยตรงตัดหน้าไอ้พวกกองทุน เอฟ ไอ เอฟ พวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปโดนค่าธรรมเนียมซ้ำซ้อนพวกกองทุนพวกนี้อ่ะมันจะมาคิดเราอีกต่อหนึ่งเนอะใช่ไหมและอีกอย่างไอ้ตัว อี ที เอฟ เนี่ยก็ทำให้เราสามารถลงทุนเป็นธีมได้สามารถลงทุนแบบ thematic ได้โดยตรงแล้วก็สามารถ save ค่าธรรมเนียมไปได้เยอะเลยจากการลงทุนโดยตรงนั่นแหละนะก็คือเหตุผลที่ทำไมพวกนายถึงควรจะเปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศกันถ้ามันไม่ได้ลำบากเกินไปนะโอเคเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาของเราเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันสักคนละครั้งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปต่อกันเลย ซึ่งในวันนี้ไอ้โบรกเกอร์ที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันซึ่งผมก็คัดมาในระดับหนึ่งแล้วไอ้สามตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าดีที่สุดในจากแต่ละประเภทของมันแล้วนะสามตัวจากสามสายเลย โอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่ตัวที่หนึ่งกันเลยตัวของ CFD Broker ซึ่งในที่นี้ตัวที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นตัวของ etoro ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ติดตามกันมาเนี่ยผมก็จะชอบเชียร์ CFD Broker ตัว etoro อยู่เรื่อยๆใช่ไหมเพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการซื้อหุ้นผ่าน CFD Broker ไอ้สิ่งที่เราได้จริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้ตัวหุ้นจริงๆแต่ว่าเราจะได้ตัวที่เป็นสัญญา CFD สัญญาที่ทำให้เราสามารถได้กำไรหรือขาดทุนเสมือนกับการถือหุ้นนั้นเอาไว้จริงๆซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียมมันถูกมากอย่างตัวของ etoro เนี่ยค่าธรรมเนียมแค่ ศูนย์ นย์เปอร์เซ็นต์ ค่าคอมมิชชั่นที่เราต้องเสียทุกครั้งตอนที่เรากดซื้อกดขายนะ แต่ว่ามันมักจะมีปัญหาเรื่องของความน่าเชื่อถือ เพราะว่าอ่ะไอตัวพวกนี้เนี่ยผู้ให้บริการมันอยู่ต่างประเทศ มันไม่ได้มีสำนักงานใหญ่ในไทย แล้วอีกอย่าง CFD broker ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่า overnight fee เป็นค่าธรรมเนียมที่เราต้องเสียถ้าเกิดเราเปิด position CFD ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ข้ามคืน ดังนั้น CFD broker ส่วนใหญ่จึงไม่เหมาะกับการซื้อหุ้นแล้วถือยาว นึกออกใช่ไหมมันจะคิดดอกเบี้ยเราเรื่อยๆ ยิ่งถือนานยิ่งเสียเยอะ แต่ว่าตัว etoro เนี่ยมันเป็นข้อยกเว้น จากที่ผมไปดูทุกเจ้าแล้วเนี่ย etoro เป็นแค่เจ้าเดียวที่ทำให้เราสามารถซื้อตัวของ real asset ซื้อตัวของหุ้นจริง ๆ ได้ มันก็เลยจะไม่โดน overnight fee แล้วตัวของค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็ยังอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมด้วย นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม etoro ถึงเป็นที่หนึ่งในใจอยู่ดีสำหรับเรื่องของ CFD broker เพราะผมเนี่ยเป็นสาย buy and hold ซื้อแล้วถือยาวอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นเทรดเดอร์ที่จบ position ภายใน หนึ่ง วันนึกออกใช่ไหมอ่ะโอเค ซึ่งถ้าให้ผมสรุปข้อดีข้อเสียเป็นข้อๆแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ตัวของ etoro เนี่ยข้อดีที่เจ๋งที่สุดเลย นั่นก็คือ หนึ่ง ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือก็คือไม่คิดค่าคอมมิชชั่นสำหรับหุ้นแล้วก็ อี ที เอฟ ส่วนใหญ่ ค่าธรรมเนียมการฝากอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถ้าฝากผ่านช่องทางที่เขาแนะนำมาไว้ ส่วนค่าธรรมเนียมการถอนก็อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ต่อครั้ง ข้อ สอง ก็คือขั้นต่ำในการฝากเงินแล้วก็ในการเทรดเนี่ยถือว่าต่ำมากๆ ขั้นต่ำการฝากเงินเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนการเทรดเนี่ยก็อยู่ที่แค่ครั้งละ สิบ ดอลลาร์เป็นอย่างน้อย ข้อดีอย่างที่ สาม ก็คือตัวแอปเนี่ยถือว่าใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็อย่างที่ สี่ ก็คือเรื่องของฟังก์ชันที่เป็น fractional stock ที่ทำให้เราสามารถซื้อหุ้นได้แบบไม่จำเป็นต้องซื้อเต็ม หนึ่ง หุ้น อาจจะซื้อแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หุ้นก็ได้ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถซื้อหุ้นต่างประเทศที่มันราคาแพงๆเนี่ยด้วยวงเงินที่เรามีอยู่อย่างจำกัดได้ ส่วนถ้ามาที่ข้อเสียเนี่ยก็คือ หนึ่ง ไอ้ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น CFD broker ที่สำนักงานมันตั้งอยู่ต่างประเทศใช่ไหมมันก็มีความน่าเชื่อถือแหละ เพราะว่ามันก็มีพวกหน่วยงานกำกับดูแลอย่างคนไทยที่ไปใช้แอป etoro เขาก็จะได้รับการคุ้มครองจาก เอฟ ซี เอ เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของทาง ยู เค ประเทศอังกฤษ นึกออกใช่ไหมเพราะว่าตัวของ etoro เนี่ยมันเป็นแอปที่ให้บริการคนทั้งโลก หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก ดังนั้นบางทีเขาอาจจะไปไล่ขอใบอนุญาตจากกลตแต่ละประเทศได้ไม่ครบ แต่ยังไงเราก็ยังได้รับความคุ้มครองอยู่ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่กลตของไทยไง อ่าแล้วอีกอย่างด้วยความที่มันอยู่ต่างประเทศเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือประเด็นอะไรขึ้นมา การที่เราจะไปตามหรือว่าต้องการติดต่อ customer support เนี่ยบางทีก็อาจจะได้ไม่ดีเท่าโบรกเกอร์ที่บริการอยู่ในไทยนึกออกใช่ไหมการจะตามเรื่องแต่ละอย่างก็อาจจะช้ากว่าอ่ะแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออ่ะสำหรับช่องทางโอนเงินฝากเงินเข้าไปหา etoro เนี่ยถ้าเป็นช่องทางที่เขาแนะนำที่ทำให้เราเสียค่าธรรมเนียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีมันโอนได้ครั้งหนึ่งแค่ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์โอนมากกว่านั้นไม่ได้ต้องมาทยอยโอนทีละนิดทีละนิด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปัญหาทางเทคนิคของเขาอะนะอ่ะแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตัว etoro บางทีมันอาจจะมีหุ้นไม่เยอะเท่ากับโบรกเกอร์เจ้าอื่น สามารถซื้อหุ้นได้จากประมาณ สิบหก ตลาดทั่วโลก แต่ว่ามันก็อาจจะมีหุ้นไม่ครบนึกออกใช่ไหมอาจจะมีแค่หุ้นตัวที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆ อี ที เอฟ ตัวใหญ่ๆ ดังๆ ถ้าบางตัวที่มันตัวเล็กเกินหรือคนไม่ได้รู้จักกันมากขนาดนั้นเนี่ย etoro ก็อาจจะไม่ได้เอามาใส่ไว้บนแพลตฟอร์มให้เราซื้อ ซึ่งถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยก็คือ etoro เป็นช่องทางที่ค่าธรรมเนียมแล้วก็ขั้นต่ำในการลงทุนเนี่ยถือว่าต่ำที่สุดแล้ว เหมาะทั้งสำหรับสายโฮแล้วก็สายเทรด แต่ติดแค่อย่างเดียวก็คือมันเป็น CFD ที่อยู่ต่างประเทศ ดังนั้นถ้าเกิดใครไม่เชื่อถือมันเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ ดังนั้นช่องทางนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยจนถึงปานกลาง และก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเป็นสาย ดี ซี เอ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมีขั้นต่ำในการฝากเงินที่ต่ำมาก แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากเงินด้วย โอเค คราวนี้มาที่ตัวที่ สอง ก็คือซื้อผ่านโบรกเกอร์ต่างประเทศโดยตรง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุดแล้วสำหรับคนที่อยากจะซื้อหุ้นต่างประเทศ ซึ่งโบรกเกอร์แบบนี้เนี่ยดีหมดทุกอย่างเลย ค่าธรรมเนียมก็ต่ำมากๆ ความน่าเชื่อถือสูง มี asset ให้เลือกซื้อเยอะมาก แต่ว่าติดปัญหาอย่างเดียวก็คือ การจะโอนเงินเพื่อฝากเงินเข้าโบรกเกอร์พวกนี้เนี่ยเราจะต้องทำผ่านแบงก์ wire หรือคือต้องเอาเงินเนี่ยไปโอนที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร ซึ่งหลังจากที่เราโอนแล้วเนี่ยเราต้องกรอกฟอร์ม เพื่อแจ้งไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่าเนี่ยเราได้มีการโอนเงินออกนอกประเทศไปนะ ดังนั้นขั้นตอนในการฝากถอนเงินเนี่ยมันก็เลยจะค่อนข้างยุ่งยาก แถมค่าธรรมเนียมในการโอนผ่านแบงก์ wire เนี่ยเป็น fixed cost ซึ่งค่อนข้างแพงขึ้นอยู่กับธนาคารที่เราใช้ในการโอนเงินไปต่างประเทศ อย่างถ้าเป็นของผมเนี่ยโอนผ่านของ K-Bank โอนจากไทยไป ibkr เนี่ยเสียค่าธรรมเนียมเป็น fix อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ดังนั้นต่อให้โบรกเกอร์ต่างประเทศมันไม่มีขั้นต่ำในการลงทุน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะโอนเงินครั้งหนึ่งให้มันคุ้มเนี่ยเราก็ควรจะโอนเงินครั้งละมากๆ ซึ่งจากที่ผมคำนวณเนี่ยถ้าจะโอนให้คุ้มก็ควรจะต้องโอนครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สองแสนหกหมื่น บาทต่อครั้ง มันถึงจะคุ้มกับค่าธรรมเนียมการโอน ซึ่งเอาจริงๆ ไอ้โบรกเกอร์ประเภทนี้เนี่ยตัวดีๆ มันก็มีอยู่หลายเจ้านะ แต่เหตุผลที่ผมเลือก ibkr มาเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ผมใช้อยู่ แล้วก็จากที่เคยเทียบค่าธรรมเนียมมาตัวนี้เนี่ยถือว่าค่าธรรมเนียมต่ำมากๆแล้ว ซึ่งจากที่ผมลองใช้มาเนี่ยตัวของทาง ibkr เขามีหุ้นที่สามารถลงทุนได้เนี่ยครอบคลุมน่าจะเยอะที่สุดแล้วแหละ สามสิบสาม ประเทศ แถมไม่ได้มีแค่หุ้นมีตั้งแต่พันธบัตรมีกองทุน มีครบมันทุกอย่างอะเรียกได้ว่าน่าจะมีแทบทุกอย่างที่เราอยากจะซื้อในต่างประเทศแล้วสามารถซื้อได้แล้วนะโอเค ถ้าให้สรุปเป็นข้อดีข้อเสียเนี่ยก็คือ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมตัวนี้ถือว่าถูกมาก สอง มี asset ให้เลือกลงทุนเยอะมากๆ สาม มีความน่าเชื่อถือสูง อย่างตัว ibkr เนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แล้ว มีมาตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกเนี่ยอ่ะแล้วก็ สาม มีฟังก์ชัน fractional share ที่สามารถทำให้เราเนี่ยซื้อหุ้นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หุ้นได้ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็จะมีอยู่ก็คือ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการฝากถอนเนี่ยถือว่าแพงมาก คือต่อให้มันไม่มีขั้นต่ำในการซื้อหรือขั้นต่ำในการฝากเงินเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราฝากเงินน้อยเกินไป ค่าธรรมเนียมมันจะถือว่าแพงถ้าเราเปรียบเทียบกับเงินที่เราลงทุนไปอ่ะแล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือโอนเงินโคตรยากเพราะเราต้องไปที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร แล้วก็ต้องเขียนแจ้งเอกสารไปทางแบงก์ชาติอีกนะอ่ะแล้วก็อย่างที่ สาม ไม่มีหน่วยงานกำกับดูแลในไทยอ่ะกลตไม่ได้รองรับ แต่ว่ามันโคตรจะน่าเชื่อถืออยู่แล้ว มันก็จะมีพวก เอส อี ซี แล้วก็ เอฟ ซี เอ เนี่ยมารองรับที่ต่างประเทศอยู่แล้วอ่ะแล้วก็อย่างที่ สาม ก็คือแอปใช้ ยากมากครับผม interface เนี่ยยุคเก่าสุดๆ อาจจะต้องลองไปกดๆดูเอา เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปสั้นๆเนี่ย ibkr เนี่ยก็คือจะมีความน่าเชื่อถือสูง มี asset ที่เยอะ แต่ติดอย่างเดียวคือค่าธรรมเนียมการโอนมันแพง แถมโอนยุ่งยากเสียเวลา ซึ่ง ibkr เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนรวย คนที่มีงบเนี่ยมาก เพราะแม้ว่าไอ้ตัวนี้จะไม่มีขั้นต่ำในการฝากเงิน แต่ว่าเราจะต้องไปเสียค่าธรรมเนียมที่เป็น fixed cost ประมาณ พันสามร้อย บาททุกครั้งที่มีการโอนเงินเนี่ย แล้วก็ไม่ควรจะฝากเงินบ่อย ควรจะฝากครั้งละมากๆ แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นช่องทางนี้ก็เลยอาจจะไม่เหมาะสำหรับการ ดี ซี เอ สักเท่าไหร่อ่าหรืออาจจะเหมาะกับสายที่เป็นเทรดเดอร์ที่ไม่ได้มีการฝากเงินบ่อยๆอยู่แล้ว อาจจะฝากเงินเข้าไป หนึ่ง ก้อนแค่ครั้งเดียว จากนั้นก็เทรดวนไปในนั้นเนี่ยแบบนี้ค่าธรรมเนียมก็จะถือว่าต่ำเพราะว่าพวกสายเทรดเดอร์จะมีการซื้อขายบ่อยมากกว่าการฝากถอนเงิน คราวนี้มาที่ตัวที่ สาม ซื้อผ่าน offshore broker broker สำหรับซื้อหุ้นต่างประเทศแบบรายตัวที่เปิดให้บริการอยู่ในไทย ซึ่งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมอาจจะไม่ชอบเชียร์พวกโบรกเกอร์ที่เป็น offshore broker ใช่ไหมเพราะค่าธรรมเนียมเนี่ยมันแพง มันสูงกว่าการลงทุนผ่านโบรกต่างประเทศโดยตรง แต่ว่าล่าสุดเนี่ย offshore broker หลาย ๆ เจ้าในไทยก็มีค่าธรรมเนียมที่เริ่มปรับตัวให้ต่ำลงมา จนมันเริ่มน่าสนใจขึ้น เนื่องจาก offshore broker เนี่ยมันมีสำนักงานตั้งอยู่ในไทยตั้งอยู่ในใจอยู่ในใจคุณ เนื่องจาก offshore broker เนี่ยมันก็มีสำนักงานตั้งอยู่ในไทยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา มีหน่วยงานกำกับดูแลของไทยเนี่ยกลตมาคุ้มครองมากำกับให้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดปัญหาขึ้น เราก็จะสามารถตามเรื่องได้ง่าย แล้วก็อาจจะอุ่นใจกว่าการไปลงทุนกับโบรกต่างประเทศ แล้วอย่างการฝากถอนเงินเนี่ยถือว่าทำได้สะดวกมากๆ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการฝากถอนเงินกับโบรกเกอร์ของเราเนี่ยเขาจะแจ้งไปทางธนาคารแห่งประเทศไทยโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว และอีกอย่างระบบการโอนเงินของเขาเนี่ยมันฝังอยู่ในตัวแอปของโบรกเกอร์แอปของธนาคารเขาอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเราเลยไม่ต้องไปโอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารแบบ manual กันอยู่ สามารถกดจบได้ในแอปเดียวเลย ซึ่งถ้าเรามาดู choice โบรกเกอร์ในไทยเนี่ยถึงแม้ค่าธรรมเนียมในการเทรดมันอาจจะไม่แพงแค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์เนี่ยแต่เรามักจะไปโดนพวกค่าธรรมเนียมการเทรดขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดอลลาร์หรือก็คือถ้าเกิดเราเทรดแล้วค่าธรรมเนียมมันไม่เกิน ยี่สิบ ดอลลาร์ไปเนี่ยมันจะคิดเรา ยี่สิบ ดอลลาร์ทั้งก้อนเป็น fixed cost เลย ดังนั้นถ้าเกิดเราเทรดครั้งละน้อยๆเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มเงิน และค่าธรรมเนียมการโอนฝากถอนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณพันบาท ซึ่งไอ้ค่าธรรมเนียมพวกนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นต้นทุนที่แพงมากๆ ถ้าเกิดเรามีเงินน้อยในการฝากหรือว่าการเทรดนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทาง SCBS เขาได้มีการปรับ rate ลงมาทำให้ขั้นต่ำการซื้อขายเนี่ยอยู่แค่ที่ ห้า ดอลลาร์ ส่วนค่าธรรมเนียมการโอนฝากถอนเนี่ยฟรีทำให้เราไม่จำเป็นต้องมีเงินหลักแสนก็สามารถลงทุนหุ้นต่างประเทศได้แล้ว มันเลยไม่น่าแปลกใจเลย ถ้าผมจะบอกว่าถ้าอยากจะซื้อหุ้นต่างประเทศผ่านโบรกเกอร์ offshore เนี่ยซื้อผ่านของทาง SCBS ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับผมอะนะ ซึ่งจากที่ผมได้ไปลองสมัครของ SCBS มาเนี่ย ตัวนี้ถือว่าสมัครง่ายที่สุดแล้ว เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆมีบัญชีธนาคาร SCB อยู่แล้วเนี่ย ที่ต้องทำก็แค่ดาวน์โหลดแอป Easy Invest มา จากนั้นเนี่ยก็กดสมัครภายในแอปเนี่ย กดตามเข้าไปเรื่อยๆ สิบห้า นาทีจบเลย สมัครง่ายมากอ่ะแล้วก็เวลาเราสมัครไอ้ตัวนี้เนี่ยเรากดสมัครแค่ครั้งเดียวเราจะได้กลับมา สี่ พอร์ตเลย นั่นก็คือตัวของพอร์ตลงทุนหุ้นไทย พอร์ตกองทุนไทย พอร์ตหุ้นต่างประเทศ แล้วก็พอร์ตตราสารหนี้ ส่วนเรื่องของการโอนเงินฝากถอนเนี่ยก็ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย กดโอนเอาในแอปได้เลย แถมไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรด้วย ถือว่าสะดวกมากๆอ่ะถ้าให้สรุปข้อดีข้อเสียแบบไวๆ ข้อดีก็คือสมัครง่ายมาก โอนเงินง่ายแล้วก็ไว แล้วก็อีกอย่างก็คือมีกลตของไทยเนี่ยกำกับดูแลอยู่ ถ้าเทรดผ่านแอปสามารถลงทุนได้ สอง ประเทศ ถ้าเทรดผ่านเว็บไซต์ลงทุนได้ ยี่สิบสี่ ประเทศ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยแต่ละประเทศก็มีหุ้นครบของประเทศนั้นๆเลยนะ แต่ SCBS ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าค่าธรรมเนียมการเทรดมันจะถือว่าถูกที่สุดถ้าเราเปรียบเทียบกับโบรก offshore ตัวอื่นๆนะนะ แต่ก็ยังถือว่าแพงถ้าเรามาเทียบกับพวก CFD หรือว่าเทียบกับพวกโบรกที่เป็นหุ้นต่างประเทศแบบโดยตรง แล้วอีกอย่างด้วยความที่มันมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในการเทรด ห้า ดอลลาร์เนี่ย ดังนั้นการจะกดซื้อขายหุ้นแต่ละครั้งเนี่ยก็ควรจะต้องซื้อครั้งหนึ่งขั้นต่ำประมาณ สามหมื่นสามพัน บาท จากที่ผมคำนวณมานะ มันถึงจะคุ้มค่าธรรมเนียมอ่ะซึ่งเกณฑ์ที่ผมใช้ในการตีว่าค่าธรรมเนียมมันถูกหรือแพงเนี่ยก็คือผมตีที่ว่าค่าธรรมเนียมควรจะคิดเป็นไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ผมได้ตัวเลข สามหมื่นสามพัน บาทมาก็คือได้มาจากการคำนวณย้อนกลับไปว่าถ้าเกิด fee fix อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ เงินลงทุนควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อให้ค่าธรรมเนียมไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตีออกมาได้ประมาณ สามหมื่นสามพัน บาท และอีกอย่างทาง SCBS เนี่ยเขายังไม่มีระบบ fractional share ดังนั้นถ้าจะซื้อหุ้นเนี่ยขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ หนึ่ง ตัว ซื้อแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดหุ้นมันราคาแพง บางทีเงินที่เราอยากจะซื้อเนี่ยมันก็อาจจะซื้อได้ไม่พอดีกับเงินที่เรามีนะ ยกตัวอย่างเช่นหุ้นเทสลาตัวหนึ่งเนี่ยมันราคาประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเกิดเราเงินไม่ถึงหรือว่ามีเงินไม่พอดีกับที่จะซื้อเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากนึกออกใช่ไหมแต่สำหรับคนที่มีเงินน้อยเนี่ยบางทีถ้าไปซื้อผ่านตัวที่เป็น อี ที เอฟ ที่มันเอาเงินไปลงทุนในเทสลาอีกทีหนึ่งเนี่ยก็แก้ได้เหมือนกันนั่นแหละแต่มันก็จะได้หุ้นตัวอื่นที่เราไม่อยากได้ติดมาด้วยไงเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยตัวของ SCBS Offshore เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบาย ซึ่งอาจจะมีงบลงทุนอยู่ประมาณตั้งแต่ปานกลางไปจนถึงมาก มันถึงจะคุ้มกับค่าธรรมเนียม และไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย buy and hold เหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย ดี ซี เอ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับสายเทรดเดอร์ที่มีงบน้อยเพราะว่าค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในการเทรดเนี่ยถือว่าสูง แต่ถึงกระนั้นมันก็ถูกกว่าพวกเจ้าอื่นอยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรวยจริงเนี่ยอยากจะเทรดครั้งหนึ่งครั้งละมากๆก็ไม่มีปัญหานะนั่นแหละโดยสรุปแล้วเนี่ยจะใช้โบรกเกอร์เจ้าไหนก็ได้ขอแค่ค่าธรรมเนียมมันต่ำและสามารถใช้ซื้อหุ้นตัวที่เราต้องการได้ ซึ่งถ้าเกิดเงินยังน้อยงบไม่มาก ก็อาจจะเลือกตัวที่ขั้นต่ำการลงทุนเนี่ยมันต่ำๆไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเงินถึงก็เลือกตัวที่มันสะดวกกับเราไปเลย ไม่ต้องไปคอยโอนเงินแบบ manual หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารกันอยู่เนี่ยแถมยังจะอุ่นใจกว่าอีกต่างหากนั่นแหละซึ่งถือว่าโชคดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสมัครซื้อหุ้นผ่านทางโบรกเกอร์ SCBS Offshore พิเศษ พิเศษพิเศษตอนนี้เนี่ยทาง SCBS เขามีโปรโมชั่นลดค่าธรรมเนียมการสมัครยื่นแบบภาษี ดับเบิลยู แปด เบนเนี่ยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองพัน บาทเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าหากสมัครเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน Easy Invest ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนซึ่งเอาจริงๆไอ้ค่าธรรมเนียมตัวนี้เนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมที่ต้องเสียเวลาเราเปิดบัญชีกับ Offshore Broker อยู่แล้ว ซึ่งจะถูกเรียกเก็บทุก สาม ปี ดังนั้นถ้าเราสมัครตอนนี้เลยก็ถือว่าเป็นการประหยัดไปได้ หนึ่งพัน บาทเลยนะ ซึ่งไอ้ฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟอร์มภาษีของอเมริกาที่ทุกคนที่เป็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่จะไปลงทุนในอเมริกาเขาต้องกรอกกันอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆจะไม่กรอกก็ได้แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยก็ควรจะกรอกเพราะว่าคนที่กรอกฟอร์มนี้เนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ลดภาษีเงินปันผลจากปกติต้องจ่ายภาษีเงินปันผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากจะเปิดบัญชีกับทาง SCBS เนี่ยก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย มันจะบอกวิธีในการสมัครทั้งหมดตั้งแต่ดาวน์โหลดแอปยันกรอกฟอร์มต่างๆ ใครสนใจก็ไปสมัครกันได้เลยนะครับผม โอเคและนั่นแหละก็คือจากที่ผมเปรียบเทียบมาทั้งหมดให้ดูแล้ว ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละว่าไอ้ตัวไหนเนี่ยมันจะเหมาะกับใคร ขึ้นอยู่กับว่าเรามีงบเยอะงบน้อยหรือว่าเป็นนักลงทุนสายไหนเนี่ยก็ไปเลือกโบรกเกอร์ที่มันเหมาะกับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับเย้